สวัสดีนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาถึงหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายแล้วก็คือเรื่องพหุนามนะคะ โดยที่ก่อนจะไปรู้จักพหุนามเนี่ยเราก็จะมารู้จักคำว่าเอกนามก่อนนะคะ เอกนามคืออะไร เอกนามคือนิพจน์ ครูจะเขียนความหมายไว้ให้นะคะ เอกนามคือนิพจน์ ที่สามารถ เขียนได้ในรูปการคูณ ของค่าคงตัว กับตัวแปร ตั้งแต่1ตัวขึ้นไปค่ะ แล้วก็เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเลขชี้กำลัง ของตัวแปร แต่ละตัว จะต้องเป็น0หรือจำนวนเต็มบวกเท่านั้นค่ะ อันนี้คือเงื่อนไขสำคัญเลยนะคะ ก็คือมันจะต้องมีเลขชี้กำลังเป็น0หรือว่าเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนเจอเลขชี้กำลังมันเป็นติดลบมันจะไม่ใช่ทันทีเลยนะคะ เช่น ถ้านักเรียนไปเจอแบบว่า 5x กำลังลบ1แบบนี้จะ ไม่ใช่เอกนามนะคะ ก็คือเลขชี้กำลังมันติดลบเนาะแบบเนี้ยจะไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็ อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ เราจะเห็นว่าเราจะมีนี่ ตัวอย่างของเอกนามมาให้นะคะ ซึ่งพวกตัวเลขด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือค่าคงตัวต่างๆเหล่านี้เนาะ เราจะเรียกว่าเป็นสัมประสิทธิ์ของเอกนามนั่นเองค่ะ ก็คือคำคำนี้ ในส่วนของดีกรีของเอกนามนะคะ ก็คือเป็นพวกเลขชี้กำลังต่างๆที่นักเรียนเห็นอยู่ โดยที่ ดีกรีของเอกนาม เราจะต้องนำเลขชี้กำลังที่เราเห็นอยู่อะค่ะ มาบวกกันให้เรียบร้อยก่อน เราก็จะได้เป็นดีกรีของเอกนามนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็นพวกตัวแปรต่างๆเหล่านี้ ถ้าในทางเอกนามเราจะใช้คำว่า ตัวแปรเนาะ ตัวแปรที่เราเห็นนะคะ เนาะ เราจะมีชื่อเรียกเนาะว่ามันเป็นตัวแปรนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาตอบกันนะว่า ในแต่ละข้อนะคะมีสัมประสิทธิ์เป็นเท่าไหร่แล้วก็ดีกรีเป็นเท่าไหร่กันนะคะ มาดูข้อที่ 1 เลย เอกนาม 7x กำลัง2 y กำลัง4สัมประสิทธิ์คือค่าคงตัวด้านหน้าค่ะก็คือ 7 นั่นเอง ดีกรีเอกนามบอกแล้วอย่าลืมเอามาบวกกันนะคะ2บวก4นั่นเองได้ 6 ค่ะ ต่อไปสัมประสิทธิ์ของเอกนามข้อต่อไปนะคะ ข้อ 2 สัมประสิทธิ์ก็คือลบ4ค่ะ ดีกรีให้เอาเลขชี้กำลังบวกกัน3บวก5ได้ 8 นะคะ ข้อ 3 5x กำลัง5สัมประสิทธิ์ก็คือ 5 แล้วก็ดีกรีก็เป็น 5 เช่นเดียวกันค่ะ เนาะ ไปต่อข้อ 4 สัมประสิทธิ์เอกนามตัวเลขด้านหน้าก็คือลบ3ค่ะ ดีกรีของเอกนามก็คืออันนี้ระวังนะ x ตัวนี้นะคะก็คือเลขชี้กำลังเป็น 1 นะ ให้เอา1บวก2ค่ะ จะได้ 3 นั่นเอง ต่อไปข้อ 5 เป็นเลข 5 ใช่ไหม อันนี้ก็ควรระวังนะคะ ถ้ามันเป็นตัวเลขเฉยๆสัมประสิทธิ์ตอบ 5 นั่นแหละถูกแล้ว แต่ดีกรีของเอกนามเป็นอะไร มันอาจจะมีตัวแปรได้หลายตัวเลย แต่ว่าตัวแปรที่เราจะพบมันจะต้องเป็นยกกำลัง0ค่ะ เพราะว่าอะไรก็ตามยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ 1 ต่อให้ครูเขียนเป็น x กำลัง0 y กำลัง0มันก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เช่นเดียวกัน ซึ่งดีกรีมันก็เลยต้องเป็น 0 เสมอนะคะ ดีกรีจะต้องเป็น 0 เสมอ เพราะต่อให้ครูบวก0บวก0ยังไงก็ได้ 0 เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ต้องระวังเนาะ คราวนี้ข้อ 6 ข้อ 7 ลองตอบดูนะคะ ข้อ 8ข้อ 8 เฉลยก็ได้ข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 สัมประสิทธิ์เอกนามก็คือค่าคงตัวด้านหน้าตอบลบ3ค่ะ ดีกรีเท่าไหร่เอ่ย x y z ไม่เขียนเลขชี้กำลัง y แสดงว่าเลขชี้กำลังเป็น 1 นะคะ ก็คือ1บวก1บวก1มี 3 ตัวเนาะ เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 9 ก็ไฮไลท์เหมือนกันออกข้อสอบบ่อยมากนะคะ คือถ้ามันเป็นเลข 0 สัมประสิทธิ์ของเอกนามก็ยังเป็น 0 นั่นแหละ ก็คือมันเป็นตัวเลขนะคะ แต่ดีกรีของเอกนามคราวนี้จะยากตรงนี้เพราะว่าถามว่าเป็น0ไหม ก็ไม่ใช่นะคะนักเรียน เพราะว่าถ้าครูเขียนแบบนี้ 0x กำลัง 5 ถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 ถูกไหมคะ หรือต่อให้ครูเขียนเป็น 0 y กำลัง 3 z กำลัง 2 ก็ยังได้ 0 อยู่ดี 0 m กำลัง 4 ก็ยังได้ 0 อยู่ดี ซึ่งนักเรียนสังเกตว่าดีกรีของเอกนามทุกอันอะมันไม่ได้เหมือนกันหรอกถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยสรุปไม่ได้ค่ะว่าดีกรีของเอกนามที่เป็นเลข0ตัวเนี้ยมันเป็นเท่าไหร่ค่ะ ไม่สามารถสรุปได้นะ เราก็บอกว่าไม่สามารถระบุได้นะคะอันนี้คือไฮไลท์ไว้เลยนะในข้อ 9 นะคะ ถ้าเป็นเลข0เนาะในส่วนของข้อ 10 ค่ะ สัมประสิทธิ์ของเอกนาม ก็คือตัวเลขที่เขาให้มานั่นแหละก็คือ 3 กำลัง 2 หรือมีค่าเท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ ดีกรีของเอกนามเป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวเลขเฉยๆ ดีกรีต้องเหมือนข้อ 5 ก็คือตอบ 0 นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นขั้นต้นเนาะให้นักเรียนรู้จักเอกนาม สัมประสิทธิ์ของเอกนาม ตัวแปรแล้วก็ดีกรีของเอกนามนะคะคราวนี้ด้านล่างเนี่ยให้นักเรียนเขียนเอกนามที่มีตัวแปร 1 ตัว แล้วก็มีสัมประสิทธิ์แล้วก็ดีกรีต่างกัน 5 จำนวนครูจะเขียนให้สักจำนวนหนึ่งเนาะที่เหลืออีก 4 จำนวนนักเรียนลองเขียนดูให้แตกต่างจากของครูนะคะเขาบอกว่ามีตัวแปร 1 ตัว สัมประสิทธิ์กับดีกรีต่างกัน สัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขด้านหน้าต้องต่างจากของครูครูเอาเลข 5ตัวแปรของครูเอาตัวแปร m แล้วกัน สัมประสิทธิ์ แล้วก็มีดีกรีเนาะ ดีกรีต่างกัน ครูเอาดีกรี 3ตัวแรก 5m ยกกำลัง 3 ในข้อ 2.2 ถึง 2.5 นักเรียนก็เปลี่ยนสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะคะ ให้เป็นเลขอื่นนะคะ สามารถติดลบได้เนาะดังนั้นครูเปลี่ยนเป็นลบ5ดีกว่า นักเรียนจะได้รู้ว่าติดลบได้ สามารถใช้เป็นติดลบได้นะคะ ตัวแปรก็ให้เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว m นะคะ แล้วก็เลขชี้กำลังต้องไม่ใช่เลข 3 แล้วก็ห้ามติดลบด้วยอย่าลืมนะคะโอเคนะคราวนี้ไปดูหน้าถัดไปเลย เราจะมาดูกันต่อเลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับคำว่าเอกนามที่คล้ายกันนะคะ เอกนามที่คล้ายกัน เอกนามที่คล้ายกันคืออะไร เอกนามที่คล้ายกันก็คือเอกนามที่มีเอกนามที่คล้ายกัน ก็คือเอกพูดง่ายๆนะ อันนี้ครูแบบใช้คำง่ายๆเลย คือเอกนามที่มีตัวแปร และดีกรีที่เหมือนกันค่ะ ตัวแปรกับดีกรีต้องเหมือนกัน นะคะ มันจะต่างกันแค่ตรงสัมประสิทธิ์อย่างเงี้ยได้นะคะ เขาบอกว่าให้กาเครื่องหมายนะคะ ลงใน ช่องสี่เหลี่ยมครูใช้ติ๊กถูกแล้วกันเนาะ แสดงว่าเอกนามที่เขาให้มาคล้ายกันหรือไม่คล้ายกันนะคะดังนั้นดูที่ข้อ1นะ นักเรียนสังเกตครูบอกว่าให้สังเกตที่ตัวแปรแล้วก็เลขชี้กำลัง x ตัวนี้นะคะมัน x กำลัง3กับ y กำลัง5เนาะ ดังนั้นตัวที่เป็น x มันกำลัง3เหมือนกัน และ y กำลัง5เหมือนกัน ดังนั้นอันนี้จะเป็น เอกนามที่คล้ายกันค่ะ ในส่วนของ 1.2 ไปต่อ ดูที่ตัวแปรก่อนเลย s กำลัง3 s กำลัง3 t กับ t เหมือนกัน แสดงว่าเป็นเอกนามที่ คล้ายกันค่ะ โอเคเนาะ 1.3 ล่ะ คล้ายหรือเปล่า x กำลัง5กับ y กำลัง4แบบนี้ ไม่คล้ายนะคะ คือดีกรีเท่ากันเป็นเลข5เหมือนกัน แต่ตัวแปรคนละตัวกัน x กับ y แบบนี้ใช้ไม่ได้ ดังนั้น ไม่คล้ายกันค่ะ โอเคนะคะ 1.4 ล่ะ x กำลัง3คือ x กำลัง3มันไปอยู่ด้านหลังก็จริง แต่ว่าคือมันเป็นการคูณของตัวแปรเนาะ สามารถสลับที่กันได้ ดังนั้น x กำลัง3ตัวนี้กับ x กำลัง3ตัวนี้ก็คือใช้ได้นะคะ แล้วก็ y กำลัง2กับ y กำลัง2เหมือนกัน ดังนั้นเป็นเอกนามที่คล้ายกันค่ะ แล้วก็ 1.5 สุดท้ายนะคะ p คือ p เฉยๆก็คือกำลัง1แต่ว่าตัวด้านหลังเป็น p กำลัง3ไม่เหมือนและ แสดงว่าเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันค่ะ โอเค เนาะ นักเรียนน่าจะพอแยกออกอยู่แล้วว่าอะไรคือเอกนามที่คล้ายกัน อะไรคือเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะคะ ไปต่อ ข้อ2ด้านล่างนะคะ ให้แสดงวิธีและขั้นตอนการหาผลบวกของเอกนาม โดยใช้สมบัติการแจกแจง สมบัติการแจกแจงคืออะไร สมบัติการแจกแจงก็คือสมบัติที่เขียนอยู่ในรูปนี้ค่ะ ก็คือถ้าเรามี ax บวก ay นักเรียนจะพบว่ามันมี ตัวที่ซ้ำกันอยู่คือตัว a ใช่ไหมคะ จากสมบัติการแจกแจงก็คือเราสามารถ ดึง a ออกมาแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างในจะเป็น x บวก y หรือพูดง่ายๆก็คือนักเรียนสามารถสมบัติการแจกแจงเหมือนกันคูณกระจายเข้าไปอะค่ะ a คูณ x บวก a คูณ y แบบนี้มันก็จะได้ออกมาเป็นตัวข้างหน้านะคะ ดังนั้นสมบัติการแจกแจงของเราคือเราจะต้องหาว่าอะไรมันเหมือนกัน เราจะได้ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะอ่ะ อย่างข้อ 2.1 นักเรียนจะพบว่า ไม่ใช่สัมประสิทธิ์เราจะพบ ว่าตัวแปรแล้วก็ดีกรีของเราเนี่ยมันเป็นเอกนามที่คล้ายกันเนาะไอตัวเนี้ยมันก็เลยเหมือนกันนะคะเราก็เลยดึงออกมาข้างนอกได้ ในขณะที่ในวงเล็บของครูก็จะต้องเป็นตัวเลขบวกกันข้างหน้าเป็นเลข1บวกกับข้างหลังคือเลข4ก็เลยเขียนเป็นวงเล็บ1บวก4ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการบวกในวงเล็บ1บวก4ได้5ตัวแปรข้างหลังก็จะเหมือนเดิม x กำลัง3 y กำลัง5นั่นเอง โอเคนะคะ อ่ะไปต่อข้อที่2เหมือนเดิมเราก็หาตัวที่มันคล้ายกันก่อน2ตัวนี้มันเป็นเอกนามที่คล้ายกันแหละ ซึ่งเราจะพบว่าตัวแปรที่มันคล้ายกันก็คือ x y x y เหมือนกันแสดงว่าเราจะดึง x y ออกมา ในขณะที่ตัวเลขเราจะเอามาบวกกันก็คือเอา2บวก4นั่นเอง คำตอบจะตอบ 6x y นั่นเองค่ะ2บวก4เป็น6เนาะ อ่ะต่อไป ข้อ3เราจะพบ y กำลัง5เหมือนกันถูกไหมคะ แสดงว่าเราจะดึง y กำลัง5ออกมา จากนั้นเอา4บวก3ค่ะ บวกกันได้เป็น7 y กำลัง5นั่นเอง อ่ะโอเคนะคะ ไปต่อข้อ อะไรดีอ่ะ 2.4 ลองไปทำเองนะ อ่ะมาดูต่อข้อ 2.5 เราดูก่อนว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันไหม x กำลัง2 y กำลัง5 x กำลัง2 y กำลัง5แล้วก็ x กำลัง2 y กำลัง5ดังนั้นเราก็จะได้เป็น ดึง x กำลัง2 y กำลัง5ออกมาด้านหน้าเป็น4บวก ตัวนี้เท่าไหร่คะ ไม่มีเขียนเลข y คือ1นั่นเองแล้วก็บวก2นะคะ4บวก1บวก2ได้เท่าไหร่เอ่ย4บวก1เป็น5บวกอีก2ก็คือ7นั่นเองค่ะก็จะได้เป็น 7x กำลัง2 y กำลัง5นะคะ โอเค ต่อไปการหาผลลบของเอกนามก็จะคล้ายๆกับการหาผลบวกนั่นเอง ก็จะคล้ายๆกับการหาผลบวกนะคะก็คือให้ดู ตัวแปรเนาะที่มันเหมือนกันถ้าเป็นเอกนามที่คล้ายกันก็คือให้นำสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาลบกันได้เลย โอเคอ่ะ ดังนั้นข้อที่1นะคะ สังเกตว่ามันเป็นเอกนามที่คล้ายกันเนาะ ก็คือ เป็นตัวแปร x เหมือนกัน ดังนั้นเรานำสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาลบกันได้เลย3ลบ5นะคะ แล้วก็คิดเลขได้เป็น ต้องเป็นติดลบ2เนาะ อันนี้ตอบผิดนะคะ ต้องเป็น ติดลบ 2x นะคะ3ลบ5มันจะได้ติดลบ2นะ ในขณะที่ตัวถัดไปค่ะ x กำลัง3กับ x กำลัง3เหมือนกัน แสดงว่าเราดึง x กำลัง3ออกมาได้ ข้างหน้าจะเป็น41ลบ31นั่นเองค่ะ ในวงเล็บ ลบเลขออกมาได้เป็น 10x กำลัง3นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ข้อ 3.3 ลองดูไปดูข้อ 3.4 เลย นักเรียนจะพบว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันอีกแล้ว เพราะเป็น x กำลัง3เหมือนกันหมดเลย ดังนั้นดึง x กำลัง3ออกมา ในวงเล็บก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ด้านหน้าลบกันค่ะ ก็จะมีลบ3ลบ4แล้วก็ลบอีกเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ ลบ1นะคะ ติดหนี้3บาท ติดหนี้อีก4บาท กลายเป็นติดหนี้7บาท แล้วก็ติดหนี้อีก1บาท ก็คือกลายเป็นติดหนี้8บาท ก็ได้ลบ 8x กำลัง3นั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูข้อสุดท้ายกันเลย สังเกตก่อนเอกนามที่คล้ายกันไหม ตัวแปรมัน เหมือนกันเลย x กำลัง3 y กำลัง5แล้วก็ z เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ดึงออกมา จากนั้นเปิดวงเล็บตัวด้านหน้าเป็นเลขลบ1แล้วก็เครื่องหมายตรงกลางเป็นลบ เราก็ต้องเขียนลบไว้ก่อน ลบกับอะไรตัวหลังเหลือลบ4ค่ะ ก็เลยต้องเขียนซ้อนกันไว้แบบนี้ มันก็จะเป็นลบ1ลบเจอลบตรงเนี้ยจะได้เป็น บวกนะคะ ก็คือลบ1บวก4เนาะ x กำลัง3 y กำลัง5 z นั่นเอง ลบ1บวก4ได้เท่าไหร่เอ่ย เครื่องหมายต่างกันแบบนี้เอาตัวเลขไปลบกันเลย4ลบ1ได้3นะคะ ตอบ 3x กำลัง3 y กำลัง5 z นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นต้นในการบวกแล้วก็ลบเอกนามนะคะ โดยใช้สมบัติการ แจกแจงนะคะ ก็จะเหลือให้นักเรียนไปทำ2ข้อเนาะ 2.4 กับ 3.3 นะคะ ไว้ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในเรื่องพหุนามนะคะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ